ดูอย่างนี้ดีกว่าว่าประสิทธิภาพของธาตุอาหารของเราเนี้ยไม่ธรรมดานะคะก่อนที่จะอธิบายว่ามันคืออะไรเนี่ยเล่นกลให้ดูก่อนเนาะ
มันค่ะเอ่อสองสองอันค่ะ
เอ่อในในสอง ในสองกระมังเนี้ยมันเป็นน้ำเหมือนกันเลยค่ะมันเป็นน้ำเหมือนกันเราจะเอาผักที่คอตกแล้วเนี่ยนะคะใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปในกระมังที่ ไม่มีธาตุอาหารนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วอันนี้นะคะก่อนใส่ลงไป
ใช้อาหารเสริมพืช สามฝา ใส่กะละมังด้านขวา น้ำก็จะเป็นสีออกสีเขียวหรือสีฟ้าเนาะ สีเขียว
เลือกใบเลือกใบที่มันคอตกคอตกเนาะเลือกใบที่มันคอตกอย่างนี้นะคะอ่าใส่ลงไป น้ำที่มีธาตุอาหารนะคะทีนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาดูกันมาอธิบายตัวนี้ไปพร้อมๆกันธาตุอาหารสูตรเข้มข้นที่ให้ทางใบแล้วมันเป็นธาตุอาหารที่มีองค์ประกอบของสารอาหารที่พืชต้องการใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ยครบถ้วนไฮไลท์ของมันพิเศษอย่างหนึ่งค่ะมันสามารถพอสัมผัสที่ใบพืชแล้วมันสามารถทำให้ต้นพืชสามารถแตกเซลล์ได้เลยดูดซึมภายใน เก้าสิบ วินาทีและเริ่มทำการแตกเซลล์เลยนะคะถ้าใครอยู่ในวงการพืชจะรู้ว่าปกติเนี่ยเราทำให้มันต่างกับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยที่ทุกคน ใช้ประจำที่เป็นลักษณะหวานยังไงพี่น้องเคยสังเกตปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรไหม เอ็น พี เค ถูกไหมคะเวลาปุ๋ยสูตรเนี่ยเวลาเราหว่านไปในท้องไร่ท้องนาเนี่ยค่ะเวลาพืชมันจะเอาไปกินแต่ละครั้งมันจะมีการ แลกประจุไฟฟ้านะคะลักษณะการทำงานของพืชนะมันจะมีการแลกประจุไฟฟ้าเพื่อที่จะเอาไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเหล่านั้นที่เกษตรกรหว่านนะคะเอาไปกินแต่ทีนี้เกิดอะไรรู้ไหมคะถ้าวันไหนแดดไม่ออกฟ้าปิดพืชอดข้าว เพราะมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้มันมีองค์ประกอบไม่ครบเหมือนกันเวลาเราเวลาเราหว่านปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรเหล่านี้ลงไปนะมันก็เหมือนกับการที่เราไปซื้อผักดิบหมูดิบแต่ยังไม่เป็นผัดกะเพรา วันนี้แก๊สหมดแดดไม่มาเท่ากับแก๊สหมด วันนั้นพืชไม่มีข้าวกินนะคะวันนี้ของเราทำต่างยังไงของเราเนี่ยทำต่างกันคือมันสามารถเป็นอาหารที่ไม่ต้องรอแสงไม่ต้องการการสังเคราะห์แสงเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เมื่อพืชได้รับลงไปแล้วดูดซึมภายใน เก้าสิบ วินาทีหลังจากนั้นจะเริ่มกระบวนการแตกเซลล์เลยไม่ต้องเสียเวลาสังเคราะห์แสงและไม่ต้องเสียเวลาปรุงอาหาร ดีไหมคะแบบนี้ แล้วมันจะทำอะไรให้เกิดขึ้นคือพอเวลามันดูดซึมไปแล้วมันแตกเซลล์เลยภายในหกชั่วโมงเนี่ยพืชจะเริ่มการแตกเซลล์พืชตัวนี้ใช้ได้กับพืชทุกระยะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือเป็นระยะเมล็ดนะหรือเป็นต้นที่ขณะกำลังโตหรือโตแล้วมันจะแตกเซลล์เวลาพืชคนละระยะเนี่ยมันจะแตกเซลล์แต่ละจุดไม่เหมือนกันพืชเล็กมันจะโฟกัสไปแตกเซลล์บริเวณรากเพราะมันต้องการขยายรากและแตกใบ เพื่อมันจะเตรียมการเอาใบมาไว้สังเคราะห์แสงถูกไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาเราให้พืชเราไม่ต้องสนใจว่ามันอยู่ระยะไหนพืชมันรู้ว่ามันอยู่วัยนี้มันจะไปแตกเซลล์ที่ไหนพอมันโตในระยะที่จะแตกตาดอกแตกกิ่งมันก็จะไปแตกเซลล์ในจุดที่เป็นตาดอกและกิ่งเพราะฉะนั้นวิธีการให้ของเราง่ายมากเลยเราทำอาหารมาทำอาหารพืชมาให้สำหรับคนที่ไม่รู้จักปุ๋ยเลยก็ทำให้พืชโตได้ ขอแค่เอาไปฉีดที่พืชไม่ใช่ฉีดเสาไฟฟ้า ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นจริงๆฉายาของตัวนี้ก็คือ แข็งโตไวใหญ่ยาวแล้วก็แข็งทน อาหารพืชนะคะ อาหารพืชนะคะ ทีนี้เนี่ยสำคัญก็คือขอให้มันมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับต้นพืชเพราะมันเป็นอาหารสูตรสำเร็จรูปที่ลัดขั้นตอนกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนสภาวะแบบไหนพี่น้องนึกภาพว่าบางครั้งเราไปในพื้นที่ที่เราไม่รู้ว่าสภาพดินเขาเป็นกรดเป็นด่างดินเค็มดินเปรี้ยวเราไม่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแก้ปัญหาในด้านของสิ่งแวดล้อมได้ถูกไหมคะแต่เราต้องแก้ปัญหาที่อาหารของเราไม่ว่าพืชจะอยู่ในสภาวะฟ้าปิดมันปรุงอาหารไม่ได้วันนั้นพืชจะไม่อดข้าวถ้าเจอสูตรลับที่เป็นสูตรพรีเมียมตัวนี้เพราะมันคือสูตรที่สามารถทำให้พืชแตกเซลล์ได้เลยมาภายในไม่เกินหกชั่วโมงเก้าสิบวินาทีดูดซึมภายในหกชั่วโมงเนี่ยมันจะทำการอะไรบ้างทำการเคลื่อนอาหารไปตามจุดต่างๆตามระยะของพืชเช่นพืชเล็กมันจะเคลื่อนไปแตกเซลล์บริเเวณรากไปแตกเซลล์บริเวณใบอ่อน ส่วนพืชขนาดโตมันจะไปแตกตรงบริเวณตรงบริเวณตาดอกเพื่อจะแตกกิ่งแตกก้านแตกสาขาของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องไม่ต้องสนใจว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ดี เรามีให้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลไฮไลท์ของมันเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมาก มันไม่เพียงแค่ทำให้พืชมีความเจริญเติบโตอย่างเดียวนะคะ มันคือตัวอาหารที่เพิ่มพลังงานให้กับต้นพืชอย่างไร ยกตัวอย่างว่าวันไหนพืชมันกินอาหารน้อยหรือได้อาหารไม่พอ พืชมันจะมีภาวะที่ถ้าพี่น้องสังเกต คนที่เคยปลูกพืชจะสังเกตอาการว่ามันไม่สดชื่นมันเฉาอย่างเห็นได้ชัด ใช่ไหมคะ แล้ววันไหนอากาศเปลี่ยนแปลงผิดปกติ เช่น ร้อนนานเกินไป หนาวนานเกินไป หรือชื้นหรือฝนตกติดกันนานเกินไป พืชเครียด ใครอยู่กับพืชอยู่กับเกษตรกรเนี่ยจะรู้ เวลาพืชเครียด คนที่เครียดกว่าพืชคือคนปลูกพืชถูกไม่ถูก ลูกไม่กินข้าวกับพืชไม่กินปุ๋ย เราเครียดเรื่องลูกไม่กินข้าวหรือพืชไม่กินปุ๋ย แล้วเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรขายง่ายกว่ากัน พืชไม่กินปุ๋ยดูเหี่ยวๆเฉาๆดูเหลืองนิดนึงเนี่ยร้อนอกร้อนใจวิ่งไปหาร้านเกษตรต่างๆ ฮอร์โมนอันไหนที่มันจะช่วยให้พืชเราสดชื่นขึ้นมาได้บ้างถูกไหมคะ ทางละทางเราเองเนี่ยมีมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือก่อนที่จะปรุงอาหารแต่ละอย่างให้พืชกิน เราศึกษาพืชจนรู้ใจพืชก่อน จนรู้ว่ามันกินอะไรแล้วถูกใจและอร่อยมันถึงยอมแตกเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นคนเหมือนกันค่ะ ไฮไลท์คือเราต้องศึกษาธรรมชาติของสิ่งนั้นก่อน ก่อนที่จะออกมาว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดไหนที่มันจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาที่เกษตรกรเจอหนึ่งในเมื่อเราแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ได้ เราแก้ปัญหาที่อาหารของเราเช่น ไม่ว่าฟ้าปิดพืชไม่อดข้าว ถ้าได้ตัวพรีเมียมเกรดในการกระตุ้นรากการแตกเซลล์แตก เร่งการเจริญเติบโตของเรา ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้กับพืชทุกระยะ อย่างน้อยฉีดสองรอบเนี่ย พี่น้องไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้ปุ๋ยชนิดอื่นเลย หรือใครอยากใช้ปุ๋ยเม็ดร่วมก็ได้ เราไม่ต้องไปฝืนใจเกษตรกรโดยบอกเขาว่าพี่เลิกใช้ปุ๋ยเม็ดได้เลยนะ อันนั้นเขาเสพติดมาทั้งชีวิตนะคะ แม้ราคาปุ๋ยเม็ดจะพุ่งทะยานจากราคากระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลเนี่ยหลักห้าร้อยแปดร้อยกระฉูดไปพันเจ็ดพันแปดต่อกระสอบ เขาก็ยังก้มหน้าก้มตาเสพติดใช้อยู่อย่างนั้นเองถูกไหม แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามีสิ่งที่ดีกว่าเหนือกว่าและประหยัดกว่า ไม่ใช่เขาไม่อยากลดต้นทุน แต่เขายังไม่มีสิ่งที่พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าดีกว่ามาทดแทน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปชวนเชียร์ให้เขาเลิกใช้ปุ๋ยเม็ดให้เขาต่อต้าน ให้เขาใช้ร่วมโดยการลดการใช้ แล้วพอเขาเห็นความแตกต่างแล้ว พี่น้องไม่ต บอกเลยเขาลดของเขาเองค่ะเพราะราคามันต่างกว่ากันมากที่สำคัญคือมันไม่ใช่ต่างแค่ราคาต่างกันเรื่องความเร็วในการเห็นผลด้วยเนื่องจากว่าปุ๋ยเม็ดเหล่านั้นเมื่อกี้ให้ข้อมูลแล้วใช่ไหมคะว่าการที่มันจะเอาไปกินได้มันต้องรอตอนเช้าแดดมานะใช่ไหมคะแล้วมันต้องแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าในการดูดการดูดไอตัวปุ๋ยเม็ดธาตุอาหารมันต้องรอการย่อยสลายก่อนเม็ดปุ๋ยย่อยสลายแล้วแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าเพื่อจะดึงธาตุอาหารขึ้นไปที่ลำต้นดึงไปไม่พอรอแดดมาตอนเช้ารอมีคาร์บอนไดออกไซด์รอนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยกว่าพืชจะได้กินข้าวถูกไหมคะแต่ถ้าใช้ของเราได้กินทันทีโดยไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ลัดไปตรงนี้ เป็นขั้นตอนที่ทำให้พืชได้อาหารสำเร็จรูปไปในการแตกเซลล์เร็วนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงขอบของการปลูกอะมันสั้นลงเพราะพืชมันโตเร็วถูกไหมคะที่สำคัญพี่น้องสามารถฉีดได้ทุกระยะอย่างเช่นหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะต้นพืชมันจะโทรมสังเกตไหมคะมันโทรมเหมือนเหมือนผู้หญิงคลอดลูกใหม่อ่ะมันจะโทรมเพราะมันเปลืองพลังงานแล้วมัน สูญเสียทั้งเลือดทั้งพลังงานทั้งสารพัดพืชเหมือนกันค่ะสังเกตเวลาเราเด็ดต้นพริก มันเกิดแผลรอยต่อของจุดที่ขั้วเด็ดออกมาน่ะต้นพริกต้นมะเขือต้นทุกต้นนั่นแหละค่ะมันเกิดแผล ตัวนี้จะทำให้เพิ่มพลังงานให้ต้นพืชไม่โทรมหลังการเก็บเกี่ยวแล้วไม่พอแค่นั้นมันจะแตกเซลล์ไปซ่อมแผลได้เร็วมากนะคะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ ตอนที่พืชมันกำลังอ่อนแอเวลาเราเด็ดผลผลิตมันใหม่ๆเราสามารถใช้ได้เลยเพื่อให้มันไปปิดปากแผลไม่ให้เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเข้า ลดประหยัดค่ายาฆ่าเพี้ยเอ่อยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแบคทีเรียไปเลย มันสามารถทำให้พืชแข็งแรงแล้วทำให้พืชเนี่ยสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เป็นฮอร์โมนคุ้มกันตัวเองจากสัตว์ได้ด้วยมันจะทำให้พืชอะค่ะสามารถผลิตกลิ่นเฉพาะตัวที่มันสามารถขับไล่แมลงได้มันอาจไม่สามารถไล่แมลงได้ทุกชนิดแต่อย่างน้อยลดต้นทุนค่ายาฆ่าแมลงไปได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เราใส่ ingredient ตัวหนึ่งที่คุณสมบัติเหมือนกับแซฟสปาร์คของพี่น้องที่ที่ของของเรามีอยู่คือมันจะทำให้พืชย้อนคืนสู่สภาวะสายพันธุ์ดั้งเดิมได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่สามารถย้อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยถูกถูกถอดพันธุกรรมมาบ้างอะไรมาบ้างเรื่อยๆแต่ที่บอกว่าย้อนได้อย่างน้อยถึง แปดสิบเปอ ซ็นต์เพราะมันไปกระตุ้นกระบวนการธรรมชาติของพืชอะค่ะให้ทำงานแบบเต็มพิกัดเลยทำทำยังไงบ้างกระบวนมีอะไรบ้างกระบวนการธรรมชาติของพืชเช่นกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่ได้หมายความว่าพอมันได้ ได้อาหารของเราไปแล้วมันจะเลิกสังเคราะห์แสงนะคะแดดมามันก็สังเคราะห์เป็นปกติมันก็รากก็ทำหน้าที่ดูดธาตุอาหารที่อยู่ในดินขึ้นไปปรุงขึ้นไป ขึ้นไปทอดไปหุงไปผัดจนได้อาหารสำเร็จรูปที่ให้มันเอาไปกินได้นั้นค่ะตามปกติของมันเพียงแต่ว่าตัวอาหารตัวนี้ที่เราให้ไปทำให้กระบวนการเหล่านั้นอ่ะมันทำได้ดีขึ้นทำให้พืชมีอัตราการหายใจได้เยอะขึ้นแล้วทำให้พืชเนี่ยมีอัตราการแตกเซลล์ได้เยอะขึ้นแล้วทำให้โครงสร้างของพืชอะค่ะแข็งแรงเซลล์มันจะเหนียวขั้วของต้นพืชจะไม่หลุดหล่นได้ง่ายนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นการนอกจากเพิ่มเอ่อมันช่วยเพิ่มกระบวนการต่างๆให้พืชสามารถทำกระบวนการได้เต็มประสิทธิภาพตามธรรมชาติแล้วไฮไลท์ของมันอีกตัวหนึ่งก็คือมันสามารถกระตุ้นให้พืชผลิตฮอร์โมนนะคะที่เป็นพลังงานในการเพิ่มพลังงานให้ต้นพืชอะค่ะฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนในการเอ่อเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ต้นพืชฮอร์โมนตัวนี้มันจะทำหน้าที่ปกป้องตัวเองให้ไม่ติดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ง่ายตรงนี้สำคัญมากนะคะพี่น้องเนื่องจากว่าเราไม่สามารถ control สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ต่างๆสิ่งแวดล้อมทุกจุดเนี่ยมันจะมีเชื้อราสปอร์เชื้อราอยู่เต็มไปหมดเลยบางครั้งมัน เกาะอยู่ตรงไอ้ตรงเปลือกต้นพืชแต่ถ้าอากาศมันอุ่นมันชื้นได้ที่เมื่อไหร่ราก็โตข้างต้นพืชเราถูกไหมคะแล้วมันก็เจาะสปอร์เจาะรากมันเดินสปอร์ไปที่ต้นของพืชเราทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะก็ต้องไปหายาฆ่าเชื้อราถูกไหมเพราะมันเริ่มเน่าเริ่มเหลืองเริ่มกระจายจุดดำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะแต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่ยังไม่เจอเราแล้วไปเกิดเชื้อราก่อนสามารถ ใช้ผสมกับเคมีภัณฑ์ได้ทุกชนิดโดยที่ของเราไม่ ไม่ลดประสิทธิภาพลงแถมถ้าพี่น้องเกษตรกรคนไหนที่จำเป็นจริงๆที่ต้องใช้เคมีภัณฑ์เช่นตัวฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนนะคะบางที่เขาเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะตัวฆ่าเชื้อราในในสิ่งแวดล้อมบางพื้นที่มันชื้นเช่นภาคใต้เนี่ยจะมีอากาศที่ชื้นที่เอื้อต่อการเกิดเชื้อราในต้นพืชเยอะมากเพราะฉะนั้นในในพืชที่อยู่ทางใต้ที่ชื้นนะคะจะมียาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแบคทีเรียกระจายอยู่เต็มทุกเซลล์พืชเลยเพราะยังไงเขาก็ต้องปกป้องต้นพืชไม่ให้ตายไปกับเชื้อราถูกไหมมันคือต้นทุนของเขาที่จะสูญไปถูกไหมคะทีนี้ วิธีการนะคะเวลาพืชเป็นเชื้อราหรือเป็นเชื้อแบคทีเรียเหล่านั้นเนี่ยเวลาเกษตรกรฉีดยาพวกนี้ไปที่ต้นพืชเกิดอะไรขึ้นเหมือนคนเป็นมะเร็งค่ะสังเกตว่าเวลาเราเป็นมะเร็งแล้วไปทำคีโม เราก็ถูกคีโมทำลายทั้งเซลล์มะเร็งและเซลล์ดีถูกไหมคะ คนโทรมยังไงพืชโทรมอย่างนั้น พืชจะช็อกและเครียดไม่กินปุ๋ยไปอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วัน ก็ช็อกหยุดการเจริญเติบโตถูกไหมคะ หยุดการกินปุ๋ยหยุดการเจริญเติบโตพลังงานพืช drop แต่ไม่ฆ่าเชื้อราไม่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ไม่ได้เกษตรกรไม่มีทางเลือก เอาตัวนี้ไปเป็นทางเลือกในการผสมทุกครั้งที่คุณจะฉีดยา เพื่อลดการโทรมของพืชที่ถูกเซลล์ ที่เซลล์ดีของพืชจะได้ไม่ถูกกระทบจากเคมีเหล่านั้น ดีไหมคะ ไม่มีข้อแม้เงื่อนไขในการไปผสมกับเคมีทุกชนิด เพราะเราปรับประจุไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ในการผสมสูตรของหลายๆ หลายๆที่ทำไมเขาบอกว่าอย่าไปผสมกับยาเคมีอย่าไปผสมกับตัวอาหารชนิดอื่น เพราะเขาไม่ได้มีการปรับประจุไฟฟ้า เหล่านี้แหละที่จะทำให้ตัว ตกตะกอนตัวน้ำเวลาไปผสมแล้วมันจะตกตะกอนแล้วมันจะอุดตัน หัวฉีด และที่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือทำไมเราต้องปรับประจุตัวนี้นะคะ พี่น้องมันมีความพิเศษอยู่หนึ่งตัว ขอกระโดดข้ามไปที่สไลด์สุดท้ายนิดนึงค่ะ มันมีความพิเศษอยู่หนึ่งตัวที่ถ้าไม่บอกพี่น้องเกษตรกรจะไม่รู้เลยว่า ตรงนี้เนี่ยมันคือความรู้ที่เกษตรกรทุกคนควรรู้ คนไม่ใช่เกษตรกรก็ควรรู้ธาตุอาหารแต่ละชนิดไม่ใช่มันจะเข้ากันได้นะคะ มันต้านฤทธิ์กันก็มีธาตุใดที่ต้านฤทธิ์กันมันจะทำให้พืชเครียดและไม่กินปุ๋ย พืชของท่านจะไม่ทำการแตกเซลล์หรือโตต่อเลย หรือโตแบบเอ่อแบบเสียไม่ได้ แต่ถ้าธาตุใดก็ตามที่มันเสริมฤทธิ์กัน มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการกินปุ๋ยและเพิ่มกระบวนการตามธรรมชาติของพืชให้ทำงานได้ง่าย แล้วถามว่าเกษตรกรรู้ข้อมูลเหล่านี้หรือไม่ แล้วเกิดอะไรขึ้นเวลามันมันดูหิวข้าวพืชดูเฉาหว่านสิ่งนี้ลงไปหว่านอะไรต่อมีอะไรลงไปไม่รู้โดยไม่รู้ว่าสารเหล่านั้นธาตุอาหารเหล่านั้นมันจะต้านฤทธิ์หรือเสริมฤทธิ์กันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเสริมฤทธิ์กันเกษตรกรฟุกแต่ถ้ามันต้านฤทธิ์กันเกษตรกรนอกจากเสียเสียเงินฟรีในการซื้อธาตุอาหารแล้วพืชกินไม่ได้สองต้องเสียเงินฟรีในการหาหาสารอาหารตัวอื่นมาแก้ไขเพราะธาตุบางธาตุเจอกันแล้วมันเป็นพิษพืชเครียดทันทีที่เจอธาตุอาหารเป็นพิษทีนี้แหละไฮไลท์ตรงนี้ค่ะที่หลายๆคนเกษตรกรไม่รู้ก็เลยเจออาหารอะไรก็จับหว่านจับหว่านอันตรายมากในแง่ของพืชมันจะเนาะแล้วมันจะลดประสิทธิภาพการออกดอกออกผลลดการแตกเซลล์ทันทีมันจะเริ่มเฉาทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะออกแบบอาหารของพืชชนิดใดก็ตาม เราเอาวัตถุดิบหนึ่งวัตถุดิบมาในหนึ่งวัตถุดิบมีหลายธาตุอาหาร ยกตัวอย่างเช่น ในวัตถุดิบหนึ่งที่เราใช้นะคะ เราใช้วัตถุดิบที่ที่เป็นสาหร่ายจากใต้ทะเลลึก ตัวนี้สำคัญมากพี่น้อง เฉพาะแค่สาหร่ายตัวเดียวเนี่ยนะ มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบสูตรที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชเลย โดยที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องใช้ยูเรียไม่ต้องใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ อีกเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เฉพาะตัวธาตุอาหารที่เราใส่ พอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ไปสร้างไนโตรเจนได้อีกตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ได้ใส่ยูเรียลงในขวดนี้เลย ในนี้ไม่มีไนโตรเจนนะคะ แต่มันจะไปเกิดไนโตรเจนอีก เมื่อมันไปสัมผัสกับพืชและสัมผัสกับน้ำและสัมผัสกับดิน มันไปสร้างไนโตรเจนเพิ่มได้อีกตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่ายูเรียยังจำเป็นอีกไหม ไม่จำเป็นถูกไหมคะ ก็เห็นไหมคะว่าเราไม่เพราะความไม่รู้ของเกษตรกร แต่อย่างน้อยอะค่ะ คนที่มีเครื่องมือเด็ดๆแบบนี้ วิธีการไม่ต้องไปอธิบายบอกว่า อันนี้มีธาตุอาหารครบนะมีหลักรองเสริม พวกเราไม่ต้องเสียเวลาอธิบายอย่างนั้นเลยค่ะ พี่สามวันรู้เรื่อง ขอพืชสักโซนหนึ่งหรือว่าสักกลุ่มหนึ่งสักต้นหนึ่งเอามาเทสกัน เราท้าพิสูจน์ เพราะบอกแล้วว่าภายในหกชั่วโมงแตกเซลล์แต่ตามนุษย์มองไม่เห็นยกเว้นเราไปตัดเอามาใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย แต่เราสามารถเห็นด้วยตามนุษย์ทางกายภาพอย่างน้อย สามถึงห้า วัน สามวันในสิ่งแวดล้อมที่ปกติ ห้าวันในสภาวะอากาศที่ร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไป โอเคไหมคะ อย่างนี้ถือว่าไวไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวไฮไลท์ตัวหนึ่งที่เอาไปใช้เป็นอาหารให้พืชได้ตลอดระยะ ไม่ว่าพืชจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือระยะเพาะเมล็ด ตัวนี้คือตัวที่ให้ทางใบ แล้วการให้อาหารทางใบคือไฮไลท์อย่างหนึ่งนะคะ เราไม่รู้ว่าดินที่ไหนแน่น ดินที่ไหนเป็นดาน เราไม่รู้ว่าดินที่ไหนเป็นเป็นดินเปรี้ยวดินเค็ม ไม่ต้องสนใจอีก ในเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้ เราก็แก้ปัญหาโดยการให้อาหารทางใบถูกไหมคะ เพราะถ้าดินเหล่านั้นมันอยู่ในพื้นที่ที่เราไปเจอ แสดงให้เรารู้หนึ่งเรื่องว่า เรามองไปที่ดินให้รู้หนึ่งเรื่องว่ารากหากินได้ไม่ดี รากหากินได้ไม่เก่งละ เพราะฉะนั้นพืชของเขาโตไม่เต็มที่แน่นอน เพราะมันไม่ค่อยได้กินข้าว ถูกไหมคะ เราก็ให้อาหารทางใบ ซึ่งเป็นวิธีการให้อาหารแบบไม่แคร์สภาพดิน โอเคไหมคะ อย่างนี้ นี้คือทางออกหนึ่งที่ เกษตรกรสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่ในโซนที่ดินไม่ดีดินขาดธาตุอาหารหรือดินแน่นเกินไปแล้วรากหากินได้ไม่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานต่อการเจริญเติบโตของพืชเอาตัวนี้ไปตอบโจทย์เลยค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ทำให้พืชมีความแข็งแรงโครงสร้างพืชแข็งแรงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกอะค่ะฉายาของมันที่เราให้มาตั้งแต่แรกเราเราพิสูจน์มากว่าสิบกว่าปีที่ที่เราทำและพัฒนาสูตรมาต่อเนื่องมันถึงได้ฉายาไฮไลท์ที่เป็นสูตรพรีเมียมว่า โตไวใหญ่ยาวแข็งทน อันนี้ชัดเจนค่ะ โตไวใหญ่ยาวแข็งทนชัดเจนเพราะสังเกตว่าต้นพืชของเราเนี่ยต้องการโตไวไหมคะ ต้องการให้ผลใหญ่ไหมคะ ต้องการให้มีน้ำหนักเยอะมีไซส์ขนาดยาวไหมคะ ต้องการให้ต้นพืชมีความแข็งทนต่อสภาวะอากาศทนแล้งทนร้อนต่อทนต่ออากาศเปลี่ยนแปลงไหมคะ ต้องการนะคะมันต้องทนแบบนี้นะคะมันถึงจะตอบโจทย์เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะใช้เพียงปริมาตรแค่ห้าซีซีนะคะห้าซีซีแต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่พืชต้นเล็กที่เป็นระยะเพาะกล้าหรืออะไรก็ตามใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ซีซีเอาสลิงดึงอย่าใช้เยอะนะคะคำแนะนำอย่าใช้เยอะ นอกจากเปลืองแล้วมันจะทำให้ใบพืชเพราะมันเป็นอาหารทางใบเนาะใบพืชจะไหม้ นะคะใบพืชจะไหม้ การไหม้ของใบพืชไม่ได้เกิดจากธาตุอาหารเป็นพิษแต่ปากใบมันเล็กนิดเดียวพี่น้องมันก็เลยทำให้กินไม่หมดไงมันเข้มข้น เหมือนคนที่ไม่สามารถกินอาหารหนึ่งห้าจานสิบจานในคราวเดียวแต่เราต้องกินอาหารห้าจานสิบจานให้หมดภายในสองสามวันพืชแบบเดียวกันมันต้องการแค่ไหนให้แค่นั้นซึ่งเราคำนวณมาแล้วว่าถ้าเป็นพืชเล็กขอแค่หนึ่งถึงสองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอาขนาดยี่สิบลิตรเป็นหลักเพราะเป้เป้หนึ่งที่ที่สะพายหลังอะค่ะมันโดยปริมาตรโดยโดยเฉลี่ยแล้วมันอยู่ที่ยี่สิบลิตรแต่ท่านไหนที่ไปผสมถังสองร้อยก็ไปคูณเอานะคะไปคูณเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะสำหรับพืชเล็กนะลดขนาดให้ด้วยแต่ถ้าใครพลาดเคยเจอแต่เวอร์ชั่นใช้เยอะๆแล้วใบไหม้ไม่ต้องตกใจถ้าตื่นเช้ามาไปไปเช็คดูแล้วมันไหม้ให้รู้ว่าเรามือหนักแล้วไม่เชื่อคำแนะนำของของนักวิจัยก็ให้เอาน้ำเปล่าไปฉีดค่ะ เจือจางธาตุอาหารแล้วธาตุอาหารที่ไปมันก็จะตกลงสู่ดินแล้วรากเอาไปกินใหม่โอเคไหมคะแบบนี้ ไม่เสียของถูกไหมคะ
ถามหน่อยว่าระยะห่างจากการฉีดจะต้องเข้า
ไม่เสียของเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้ค่ะคือฉีดที่ไหน
เดี๋ยวเขาถาม
ฉีดตรงไหนใหญ่ ตรงนั้น
เดี๋ยวเขาให้
จริงๆค่ะชัดเจนขอเวลาแค่สามถึงห้าวันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นนะคะใช้ได้ทุกระยะของพืชตั้งแต่เพาะปลูกยันเก็บเกี่ยวเลยนะคะเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องฉีดนะคะเพื่อไม่ให้พืชมันโทรมเนาะนะคะมาดูตัวต่อไป นะคะตัวต่อ